AnnJoy พาเหวน
สวัสดีค่ะ วันนี้ AnnJoy พาเหวนนะคะ จะพาทุกคนมาที่ร้านวันดีสลัดบาร์ เป็นร้านสลัดเปิดใหม่แถวเชิงทะเลนะคะ อยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.อยู่ซอยเลยซอยป่าสักซอย7มานิดนึงนะคะอยู่ตรงข้ามขวามือเลย เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านแล้วก็อาหารกันนะคะ
ร้านวันดีสลัดทีบาร์มีมุมให้เราเลือกถ่ายรูปด้วยนะคะ ร้านสลัดเล็กๆ แต่ให้บรรยากาศที่อบอุ่น
ค่ะทุกคน และนี่ก็คือสวนผักของร้านวันดีสลัดบาร์นะคะ ที่นี่มีผักเยอะมากมายเลยนะคะ ใครที่รักสุขภาพแนะนำให้มาที่ร้านวันดีสลัดบาร์นะคะ ที่นี่จะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.แถวเชิงทะเลนะคะ อยู่ซอย ป่าสักซอย7นะคะ เลยมานิดนึง อาหารเพื่อสุขภาพแนะนำเลยนะคะ สลัดสดผักสดมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขาปลูกเองด้วยนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราไปเลือกดูเมนูอาหารและก็เครื่องดื่มกันนะคะ มาแล้วนะคะ อาหารของเราในวันนี้
เยอะมากเลยค่ะ ใครอยากทานผักสดปลอดสารพิษ มาได้ที่นี่นะคะ ร้านวันดีสลัดค่ะ
ก่อนกลับในวันนี้เราขอเก็บภาพประทับใจของร้านสลัดวันดีไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ ใครมีโอกาสอย่าลืมแวะมาเยี่ยมแล้วก็มาชิมอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ อาหารที่นี่ราคาประหยัด แล้วก็ อร่อยมากๆเลยค่ะ คลิปหน้า AnnJoy พาเหวนจะพาทุกคนไปพักวิลล่าสุดหรูที่ไม้ขาวกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม AnnJoy พาเหวนด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ